ครับ สวัสดีครับ ช่อง BaiBle Channel ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ วันที่ 20 นะครับ ก็อีกเช่นเคยครับ ในการตัดหญ้าและสูบนะครับ สูบน้ำใส่หญ้า ใส่หญ้า หญ้าเขียวๆ ให้นะครับ กำลังงามเลยนะครับ บำรุงใส่น้ำ สูบแช่เหมือนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้ก็กวาดหญ้าไว้ครับ ยามมื้อเช้านะครับ แดดบ่ฮ้อนครับ สายๆ มาแดดมันจะฮ้อนนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายโมงนี่เขาเอางัวเข้าคอกครับ เขาออกล่าม ออกล่ามจัก 2 หลักนะครับ นี่ก็เอางัวเข้าคอกนะครับ เอ้ย นี่ครับ งัวกำลังมุดกินหญ้าเล็มหญ้าครับ นะ ออกกำลังกายยามเช้า พู้น สี่ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งพู้นครับ ตัวหนึ่งอยู่ริมทาง มุดกินหญ้าอยู่ข้างถนนพู้นครับ นี่ครับ กิจวัตรประจำวัน หลังจากเมื่อวานนี้ไปหาหมอนะครับ เยื่อแก้วหูทะลุนะครับ ได้ไปหาหมอ ไปตรวจว่ามันเป็นจั่งใด หูมันอื้อครับ ยังมีน้ำหนวก น้ำหนองมันไหลออกนะครับ ต้องไปตรวจนะครับ คนมันก็คือกันกับเครื่องยนต์นี่นะครับ มีผุพังไปตามกาลเวลา ใช้โดนก็เสียหายหลายนะครับ ธรรมดาครับ มื้อนี้ก็เช่นเคยครับ ในการดูแลบำรุงหญ้า เพื่อที่จะให้งัวกินนะครับ นี่แหละครับ นี่คือคนเลี้ยงงัวนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับนะ สำหรับมื้อนี้นะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วอัปเดตไปเป็นมื้อๆ ไปครับ ว่าช่องยูทูบเฮามันช่องน้อยๆ นะครับ ที่คนบ่ค่อยเบิ่งหลายนะครับ บ่มีคอนเทนต์ บ่มีหยังครับ บ่มีดอกที่จะไปสร้างคอนเทนต์อิหยังใส่ช่องยูทูบเจ้าของ บ่มีครับ มีแต่ถ่ายทอดนะครับ อาณาจักรเจ้าของให้ท่านได้เบิ่งว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เนาะนะครับ เป็นการเรียนรู้ไปนะครับ เฮาก็เบิ่งของเพิ่นคือกัน มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้มันได้เป็นของเจ้าของ เป็นของตัวเองนะครับ หญ้าแพงโกลานี่ ไฮ่นั่นปีหนึ่งพอดีครับ ไฮ่เขียวๆ นั่นครบปีหนึ่งครับ แล้วซุมนี้ยังบ่ครบเด้ครับ นี่พุ้นละลงนานะครับ นี่ซุมที่ผมตัดอยู่นี่ลงนาค่อยสิครบปีหนึ่งนะครับ มันยังบ่หนาปานใดนะครับ นะครับ ยังบ่หนาปานใด ผมว่ารอบนี้ละ น้ำมานี่ละ ผมว่าผมจะขังใส่เต็มที่เลยน้ำนี่นะครับ บ่แม่นมันบ่มักเด้ มันมักครับ นะ น้ำแช่แฮ่งใดแฮ่งงามนะครับ แฮ่งงาม แฮ่งต้นดี งัวก็กินดีครับ คันลำต้นมันได้น้ำ คันลำต้นมันแห้งเกินไปนี่ ก็จนใจนะครับ มันบ่ค่อยกินนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่อง BaiBle Channel ฝากกดติดตาม กดรับชมรับฟังไปนำครับ เบิ่งเป็นวิทยาทานนะครับ เบิ่งเป็นวิทยาทานเพื่อเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นของผู้ที่เบิ่งผู้ที่ชมล่ะครับ ครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ